สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่องดิมดาสวาวน้อยลังสารเช่เคือวันนี้น้องดิมก็ยูเหงนะื่อเนาะกําลังสะไปล,ลงเหยียนพอดีน้องด้ายุ่งเหยียนจั๊กยูอย่างเนาะดิมก็บอกบอกมู้กันว่ามู่ชวนยูอันเฮ็ดอย่างเนาะน,น,น้องดิมก็ไปหุงเหียนแล้วก็สุดทายทุกคนเบื่อเนาะว่าน้องดา้าฮ็ดอย่างยูงกับมู่อันตอนที่น้องด้าบียกมาเหงื่น้องดิมเนาะโอเคทุกคนไปไปเจอกัน นุ่งเงียนทุกคนน้องดากินข้าวสวยตตนเลิกจากโรงเงียนเนาะกินน้ำเพื่อนเพื่อนกับน้องเพื่อนเพื่อนกับน้องเบ่ใบ่แม่นบาแม่น <brig> น <elles> ้องบางอ่อนได้ทุกคนเลยบางอ่อนเขาเป็นเลยน้องดากินกํายันใช่ไหมกินกับไม่กระเพราบ้า หุ่ซุ่มกันน,นี่โอเค์เท่ๆเอาเข้าวกินโรงเรียนทุกมือหรอแม่องค์เท่ๆก็คือมันกินข้าวพี่เลยมันไม่เหี่ยวไปเ<อ>รีดนฮอนม่วนเท่ๆมาคนเดียวหรือเ่าอันนี้เห็นมาสง่<ะ>าง,าางเนอะเท่ๆมาแล้วเห็นมาโรงเรียนทุกมือนะเพรามาสง่งเพรามาสง่งม่วนจะกับม,มามา เอกมามาอูเนี่ยทามวมือสุดไป้งก็ได้กับอ่อนที่ห้องเดียวกันเนาะไม่หรอหรือว่าคนละห้องคนะ้เดียวกันเดียวกันตัวเดียวกันยังไงเดียวกันขันันันคนที่ใล้ไหล่ก็มูมันเพลิดเพลิพอแหละ ้องดีส่วน้องดมือดบ่เมือแท้ไม่อยากกินข้าวอันสูมมูยงเฮียนเนาะแม่ด่าอย่างมานกินยงตอนสวยดามันก็ยังมาอดาอย่างมากินมูมเอกินกียนะนละบคับงลกเขาเียละุณลืมมาดิ หวานแหละคนน้ำมาหันเลยอันเครปสวนอ,อยู่น้องดักเกอรเลยแบบโบได้เอาข้าวมากินนึกว่าจะไปยูยแบบเค้กสวนอยู่กันยูคนละเมียนมีแต่อ่อนแล้วก็เค้กเอามาทั้งดากตอนกูเมียนก็ตื่นรางกันแล้วก็เล่นนะทุกคนะกคนะตัวนี้เขาชิคอยำฮอนละ่นนนละไงไงไอ่อนกับน้องเค้ก S <S มาอา่อนแออนใหญ่เลยกินหมดวไหนดาวัอันนี้อืมแอลกอฮอล์แอลกใช่นี่ทุกคนกิน่มันไข่ผัดกะเพราอืมผัดกะเพราเอายังพัดละ่ะแล้วก็ซีนพัดอ่ะ มึม่อ้อมผ<อ>ัดยังเอออะรก็อ้อมอบบ่ออซีนผัดได้ <c oughs> ทุกคนเม่งตีบข้าอ่อนเค้กกับที่เข้าอ่นอนเ<ใ>นาะคนละรุ่นเลยอันนี้ข้าวอ่อนที่คนใหญ่น้ <c oughs> นอยก็น้อยว่านใหญ่กิดไม่ได้วัน <c oughs> <c oughs> น,วนี้คิดไมดเด้อตัวเด้ออ่อน, <c oughs> นมอนั <c oughs> ในใหญ่ <c oughs> อมเป็นมัน้องหอมแรงนยวกินเบิร์นี้ไปเสื้อกับใส่ผ้าได้เลยแหละ้หเขายามหอนะห้อนหอนกะย็นยังหอนอวกรเย็นแัดมาอืมบบ่ฮนะเซีบบ่ลองมาสิบ่ไอ น้องอ่อนกำลังด้าช่วยกำพัดทุกคนตเสื้อสบกย่างเบิง่งอ่นกัด่าฮ็ดคินนเสนน้องอ่สนอ่อนกนลองดาพากันใ้ช่วยเอาเนี่ยคอเอ็ดไลกนีไ่ยุคเงนน้องอ่อนแทนอ่อนละ น้ำตากะซีเมนส์ฝนจับเครื่องปรุงเฮ่อ่วนน้องเกทกันนั <c oughs> ่งหากินมาน้องอ,อ่อนก็ซีเมนคนพัดแล้วก็คนฟอกหมูอืมมนอ่อนเวียดตีสเข้าไปทางวัดอืไปทางเป๊ะวัดไอ้ดีงี่นว่าไปจบติดวัดง่ายไป ย่างย่างข้าววัดนะครับย่างเหือหือย่างข้าววัดย่างข้าววัดกร้านอันนี้แะไวะทุกคนอ่าชีวิตของนักเขียนสุนทรพภู่ย่างข้าววัดเรียกหัวยังมองใดเอาปากกามาวงเรื่องใส่เหงื่ออ่อนอยู่ในวัดอ่อน แหมตูแปลว่าตัวเคยเห็นผีว่ะแหะเคยเห็นตะโจนอะเคยเห็นโจนโจนมาลักนานเดักปูนหาได้เคยพวกคนล้องได้หาได้ได้ยินว่าโจนมาลักปูนลักปูนมาปูนลักปูนนี่ชิม เขาแปลกดอกมาลักเขาเอาไปบวกเหมือนบวกขายทุกคนต้องได้สิกินน้ำาะโดยบูมีบูมีจอกทุกคนขวดหายมาแล้วมาแล้วอะไรยันั่นเนาะมัดเธอจ้ากินเบื่อสมัยบูฮานนักการ มึงพากันกินแบบแซ่ไปเนาะฉันพุดหดนดหน้าเ้ยงี้ึ้นไปละแซ่มึงสามสามเด็กน้อยกินข้าวทุกคนสามเด็กน้อยระเบ้อคนนี้ก็มีูเบ้าได้้มีภูเบ้า พากันมีหูเวามาเลยเขะกับโบเอ็มมีแล้วบ่อเนอะมุดดาไปได้ความพักของเมืองข้าจทาไมอ่อดฝนตกนงว่าเจนไปดิฝนตกตกโกลแบบคึมๆลงมาละนมาลงมาแหละฝนไม่เอ้ะพักแด้ักรหนกอมดจ้ เครีช่วงนี้เครว่าไปสิคิดยากว่ะอืมไม่คิดแล้วพักแล้วพักเอาเวลาพักพักแล้วบอเธอเพื่อนงานอย่างอ่ะมันเดือดอืมไอยกันอีกสี่เดือดละกันเขยไปชี้อีกมาที่เดือดใช่ไหมเบอร์ไม้อันตัวอันเบอร์ไม้ส่วนอย่างตัวบอลลุนว่ะอืมเบอร์ไม้ให้มันป้องให้มันป้องเพราะว่าเแถวไปแถวแบบเค้มทางกูไปถูกทางบวนลุนเทลุนว่าเนาะใบยาง มันห่อตัวมาไปนำนั <Brothers> ่น <classrooms> ต <P UC> ัวมาิ้วนะเลยก้งลงเลยนะตัวมาสดตงัมามันเมือนอปมาคาเลยตัวมามีได้หรอมีทักซอกอันอายากแล้วเนาะเรียนมาก่นเนืจากแอค้แต่ปอว่าปอสามคุณ่ะเกินไป เุีคนว่าแอบเข้าอยู่ตั้งแต่มสามเอ้ยปสามมสามยังมขึ้นมาอ่ะนี่เขา้องบงออนมหนึ่งแล้วเคนนีน่ไปจองเลยไม่ใช่ปห้าปหมันยองนี่น้องแ้กคุ้ึกว่าน้องบางออนเตียลขาวบเด็น้งเปลยน้องได้เดือดนึงนะคะเล่นเดียวเองคือเราเป็นปีกว ก็เลยอยกกอใเกิดบบได้ใซ้เกิดบบนล้ทุกคนแมนคนมาเดิมมอนคืข้าวลำกันอย่าสีนั่งห้ากินห้านี่สวยกระชีประมานนี้ทุกคนกินข้าวแบบแสบซอยที่มันอือ มาไวเพราะว่าน้องได้ยื้หงเหียเลยมาหลักก็เจอน้องได้กินข้าวอยู่นี่นาะนี่นม่อคนซีนเน้นเน็ตซีนเน้นเนเน้นเน้นซีนซีนหมูซีนหมูว่าซีนหมูซีนหมูซีนหัวหัน้ำสกปเห็นซีนหมูสกปเห็นอ่อนแม่ตัวไปใส่แกะอันยาเข็ดเองสิ โซชสีมือกันแดงกินเนี่ยแต่งค่ะค่ะแต่งแล้วแลก็พาจะมากินอยู่เหี่ยนกับไปกับมากับมือกับมืพอชิบใหญ่ขอทางลูกไปเชือไปซื้อกระแลมซื้อกระแลมเสียงเสียง่เข ยงนยังไงดิววายจะมาบุมบ่ำบุมบำนี่ทุกคนนักเรียนเพิ่งเริ่มจะมาแล้วนี่เริ่มยางเขาอไไรประตูโขงเรียนเธอได้สิเมนบนเรียนอาทุกคนซันสองหน้ึ่งสอง คนผักกันอิ่มนะเห็ดเราดินผ่กันยักหัวหมดแต่แซดอยูอ่กันกึืนแซดพี่ว่านะาเห็นเองมาเองน้องเองแนรเองๆๆๆเองน้องเองคุณเองแซดเองย่องเองแล้วกันถ้ากินมะหมี่แล้วก็ทอกชิมเอง่ทอกแล้ว มันอแ้รงไสยาโมันแรงอย่างนี้ค่ะสาคณิตศาสตร์าคนนะคณิตศาสตร์อคือสีบสามคนกินเขีอ่าวกอกินเอเคะอ้าวเอกินเดี๋ยวจิไม้อาจารย์มาได้นะนลกเรียนก็เรื่มมาดิ กอนก,กินแล้วต้องมีมลนะแน่นนงาเอาอะแว้หกินต้งหมาอ,อนมันตุยมันง่ายเลยง่ายแล้วให้มากอ,อนกินนะเ <laughs> ดีเ๋ยวอ้วนสมดีแค้ <laughs> กนี้ไปซักมากขนเหนื่อยาุ้้าเออ แม่ัมงโกมีอะแม่แมงไหมาจุกจุกแม่แม่ตะกันโอ้ยโอเคค่ะทุกคนจะได้พาไปอิ่มมาเลานะทุกคนโอเคค่ะทุกคน เจ้าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีและน้องดาและต้จน,จ,นจบเจ้าคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ like, กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีกับน้องดาให้คลิปต่อไปซึ่งสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะืุอชมคลิปใหม่ๆเจ้าดีแน้องดาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกขอขอคำว,ว่าสบายดีสบายดีเด้สบายดีเด้อสบายดี ไม่ว่า,า,า,าเจอกันคี่ไหนลราทุกคนโอ้ล่ะจบเข้าใหญ่ประตูน้อยคิดละตูใหญ่ล้วจิบเข้าน้อย